มีน้องๆหลายคนส่งรูปสังขยาใบเตยแล้วก็ขนมปังเสียบไม้ที่ดูเหมือนลูกชิ้นปิ้งมาให้ป้าดูแล้วบอกว่าช่วยทำให้ดูบ้างสิได้เลยค่ะ ขอบคุณเจ้าของไอเดียด้วยนะคะ สังขยาอร่อยมากแม่คลิปนี้จะทำขนมปังให้ดูทั้งแบบนวดมือและนวดด้วยเครื่องแบบนี้ค่ะ
ใน
ถ้าใครจะใช้เครื่องนวดกดไปดูนาทีที่ 12.23 นะจ๊ะ ตอนนี้มานวดด้วยมือกันก่อนนำนมสดมา 90 ml หรือ 6 ช้อนโต๊ะใช้นมกล่องได้นมขวดได้นมโรงเรียนได้ ป้าใช้นมที่อุณหภูมิห้องนะคะ ใส่ยีสต์ลงไป 1 ช้อนชาจำเป็นต้องใช้นะ ยีสต์ตามห้างมีขาย ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขาย ตัวที่ป้าใช้อยู่ซื้อมาจากโลตัสค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 24 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันแล้วตั้งทิ้งไว้ 5-10 นาที หลังตั้งทิ้งไว้จะมีฟองๆปุดขึ้นมาแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ นำแป้งขนมปังมา 132 กรัม หรือ 1 ถ้วยตวง เกลือ 1 หยิบมือ คนพอเข้ากันแล้วทำหลุมตรงกลางไว้ เทนมผสมยีสต์ลงไป เอาน้ำตาลที่ค้างอยู่ในแก้วออกมาให้หมดนะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากัน มันจะจับตัวเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ จากนั้นโรยแป้งขนมปังบนพื้นผิวที่จะใช้ทำงาน วางก้อนแป้งลงไป โรยแป้งเพิ่มด้านบน จากนั้นทำการนวด นวดด้วยมือแบบนี้เป็นเวลา 10 นาที ช่วงแรกแป้งมันอาจจะเหนอะหนะติดมือหน่อยนะคะ ถ้ามันเหนอะหนะมากเกินไปสามารถโรยแป้งขนมปังเพิ่มได้เล็กน้อย หลังจาก 10 นาทีผ่านไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะเมื่อยมาก เมื่อยจริงๆ เมื่อยสุดๆ ฮะ อ๋อ เมื่อยก็ห้ามพูดใช่ไหม เดี๋ยวคนดูกลัว ไม่กล้านวด โอเคค่ะ หลังจากนวดมา 10 นาทีผ่านไปแป้งที่ได้จะดูนวลเนียนขึ้นแบบนี้ค่ะ นำเนยรสจืดหรือรสเค็มก็ได้ ทาลงไปในชามที่จะใช้พักแป้ง วางแป้งที่นวดได้ลงไป หาอะไรคลุมแล้วพักทิ้งไว้ 10 นาที ระหว่างที่พัก หายาหม่องทาแขนค่ะ เพราะว่าปวดมือมาก ล้อเล่น หยอกหยอก หลังจากพักแป้ง 10 นาทีแล้ว นำเนยมาครึ่งช้อนโต๊ะหรือ 7.5 กรัม ใช้เนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ ป้าใช้เนยเค็มค่ะ วางแป้งที่พักไว้ลงไป จากนั้นนวดแป้งกับเนยเข้าด้วยกันประมาณ 15 นาที ระยะเวลาที่ใช้นวดต้องบอกอย่างนี้ค่ะ แต่ละคนใช้แรงในการนวดต่างกัน ดังนั้นระยะเวลาที่ใช้นวดอาจจะไม่ใช่ 15 นาทีเป๊ะๆนะคะ อาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ เมื่อนวดไปแล้วประมาณ 15 นาทีบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวป้ามาไปพบแพทย์แป๊บนึงแขนแทบหัก หยอกอีกแล้วดิป้า ไม่ใช่ค่ะนี่เรื่องจริง 15 นาทีผ่านไปแป้งจะไม่ติดมือ นุ่ม ยืดหยุ่น แล้วก็เนียนขึ้น แล้วเดี๋ยวลองขึงเป็นฟิล์มค่ะ แฮ่ๆป้าขึงได้แค่นี้นะคะ ก็กล้าเรียกว่าฟิล์มเนาะ ป้าพอแค่นี้ละค่ะ ไม่อยากพบแพทย์รอบ2อยากได้แป้งเนียนกว่านี้ ฟิล์มบางกว่านี้ นวดต่อได้เลยนะ อันนี้ก็จะนุ่มในระดับหนึ่งค่ะ คลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมๆ วางลงในชามที่ทาเนยไว้จนทั่วแล้ว หาอะไรคลุมแล้วพักทิ้งไว้ เป็นเวลา 1 ชั่วโมง หรือจนกระทั่งแป้งขึ้นเป็น 2 เท่า เมื่อแป้งขึ้นแล้ว ให้นำเนยทาบนพื้นผิวที่เราจะใช้ตัดแป้ง เอาเนยทาที่มือด้วยก็ได้ค่ะ แป้งจะได้ไม่ติดมือ วางแป้งลงไป จากนั้นทำการชกไล่ลม โป๊ะ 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 ตัดแบ่งแป้งที่ได้เป็น 21 ก้อน แต่ละก้อนหนักประมาณ 11 กรัม ไม่ต้องสงสัยนะคะ ในรูปหายไปก้อนหนึ่ง ลูกเอาไปเล่น แป้งส่วนไหนยังไม่ใช้คลุมพักไว้ก่อนค่ะ นำแป้งแต่ละก้อนมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆ โดยการแผ่แป้งออกนิดหน่อย เก็บขอบเข้ามารวบให้แน่น แล้วก็คลึงคลึงคลึงแบบนี้ วางแป้งลงบนถาดที่ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบแล้ว จากนั้นหาอะไรคลุมนะคะ พักแป้งไว้ 20-30 นาที หรือจนกระทั่งแป้งขึ้นเป็น 2 เท่า ระหว่างพักแป้ง วอร์มเตารอไว้ก่อนเลยนะคะ คลิปนี้จะทดลองอบให้ดูด้วยไมโครเวฟด้วยนะ แล้วก็มีเตาอบ หม้ออบลมร้อน หม้อทอดไร้น้ำมัน และเตาแก๊ส ทานมสดลงบนผิวหน้าของขนมทุกชิ้น นมสดในที่นี้ใช้เป็นนมกล่องก็ได้ นมขวดก็ได้ นมโรงเรียนก็ได้ ทานมเสร็จแล้วนำไปอบเลยค่ะ ใครอยากดูผลการทดลองจากการอบด้วยไมโครเวฟอยู่นาทีที่ 5.18 การอบด้วยเตาอบอยู่นาทีที่ 5.54 การอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนาทีที่ 6.19 การอบด้วยหม้ออบลมร้อนนาทีที่ 6.53 และเตาแก๊สนาทีที่ 7.34 วิธีแรกคนชอบถามกันมาเยอะนะคะ ป้าขาใช้ไมโครเวฟได้ไหม มาดูกันค่ะ อยากจะเตือนเลยนะคะว่าอย่าหาทำ ป้าเวฟครั้งละ 15 วินาที ย้ำครั้งละ 15 วินาที 15 วิแรกไม่สุก 30 วิไม่สุก 45 วิ <laughs> เฮ้อไม่เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วดูตัวขนมปังนะ ไม่ขึ้นฟู สีก็ไม่สวยจ้า เมื่อนำออกมาตั้งทิ้งไว้พบว่าแข็งแกร่งดังหินผานะคะ ดูสิ ไม้ยังจิ้มแทบไม่ลง อย่าหาทำเตือนแล้วนะ มาดูวิธีการอบด้วยเตาอบกัน วอร์มเตาอบให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำขนมเข้าไปอบนะ ป้าอบขนมที่ 160 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างไม่ได้เปิดพัดลม อบเป็นเวลา 12 นาทีหรือจนกระทั่งขนมสุกตามต้องการ เตาใครเตามันเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ดังนั้นระยะเวลาที่ใช้อบอาจแตกต่างกัน เมื่ออบเสร็จนำเนยทาที่ผิวของขนมปังให้ทั่ว เสร็จเรียบร้อยพร้อมกินแล้วค่ะ ต่อที่การอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน วอร์มหม้อทอดไร้น้ำมันให้เรียบร้อยตามคู่มือนะคะ จากนั้นนำขนมเข้าอบที่ 140 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 10 นาที หรือจนกระทั่งสุกตามต้องการ เตาใครเตามันเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะ ทาเนยบนขนมปังหลังอบเป็นอันเสร็จพิธี วิธีถัดมาการอบด้วยหม้ออบลมร้อน วอร์มหม้ออบลมร้อนให้เรียบร้อยตามคู่มือ จากนั้นนำขนมเข้าอบที่ 140 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 10 นาที หรือจนสุกตามต้องการ เตาใครเตามันเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านอาจจะใช้ระยะเวลาในการอบแตกต่างกันนะคะ อบเสร็จแล้วอย่าลืมทาเนยหลังอบค่ะ ขนมปังจะได้ฉ่ำๆวาวๆ จริงๆการทาเนยควรจะนำขนมออกมาจากหม้อทอดไร้น้ำมันหม้ออบลมร้อนหรือเตาอบก่อนทานะคะ ทาเนยให้ทั่วเอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการอบวิธีสุดท้าย การอบด้วยเตาแก๊ส สำหรับการอบด้วยเตาแก๊ส นำหม้อหรือกระทะก้นหนามาจากนั้นวางตะแกรงเหล็กลงไป ถ้าไม่มีตะแกรงเหล็กใช้ภาชนะที่ทนความร้อนได้วางลงไป ปิดฝาให้สนิทจากนั้นเปิดแก๊ส ใช้ไฟแรงสุดเป็นเวลา 1 นาที เปิดฝารีบวางขนมลงไป จากนั้นปิดฝาให้สนิทแล้วอบด้วยไฟกลางค่อนมาทางอ่อน 10 นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก ทาเนยหลังอบเสร็จเรียบร้อยค่ะ ในการอบไม่ว่าจะอบด้วยวิธีไหนนะคะ ความแรงไฟ ความแรงเตาแต่ละบ้านไม่เหมือนกันดังนั้น สังเกตสีขนม สังเกตเนื้อขนมกันเอาเองค่ะ ถ้าครบเวลาที่ป้าบอกแล้วยังไม่สุกเพิ่มเวลาอบได้เลยนะคะ โดยเฉพาะหม้ออบลมร้อนและหม้อทอดไร้น้ำมัน ถ้าเกิดว่าอบแล้วรู้สึกว่าด้านล่างของขนมปังยังไม่ค่อยสุก อบต่อได้เลยนะ หรือว่าจะพลิกกลับด้านแล้วอบก็ได้ค่ะ ลองปรับเปลี่ยนเอาเองนะจ๊ะ มาทำสังขยาใบเตยค่ะ เริ่มที่การทำน้ำใบเตยเข้มข้นก่อน ใช้ใบเตย 5 ใบหั่นเป็นท่อนๆ ใส่ลงไปในเครื่องปั่น อย่าลืมล้างใบเตยให้สะอาดก่อนนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องปั่นใช้การตำเอาก็ได้ อยากได้กลิ่นใบเตยแรงกว่านี้ สีเข้มกว่านี้เพิ่มปริมาณใบเตยได้ แต่ใบเตยถ้าใช้เยอะเกินไปใบเตยแก่เกินไปก็อาจจะทำให้สังขยาขมได้ ใส่น้ำลงไป 160 ml จากนั้นทำการปั่น แล้วก็กรอง พักน้ำใบเตยไว้ก่อนนะคะ นำหม้อมา 1 ใบค่ะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไป 50 กรัม หรือ 6 ช้อนโต๊ะครึ่ง ถ้าเกิดว่าไม่ชอบสังขยาที่ข้นๆ ลดปริมาณของแป้งข้าวโพดลงได้เหลือสัก 30 กรัม 30 กรัมจะข้นประมาณไหนเดี๋ยวมีให้ดูในช่วงท้ายนะคะ ใส่เกลือลงไป 1 หยิบมือ น้ำตาลทราย 72 กรัม หรือ 6 ช้อนโต๊ะ เพิ่มลดได้ตามชอบ นมสด 280 ml ใช้นมกล่องได้นมขวดได้นมโรงเรียนได้ คลิปนี้ป้าใช้นมแบบกล่องของไทยเดนมาร์ก นำน้ำใบเตยที่กรองไว้มา 150 ml สมมุติว่าตวงแล้วได้ไม่ถึง 150 ml เติมน้ำสะอาดเพิ่มลงไปได้ค่ะ หรือจะไปปั่นใบเตยเพิ่มก็ได้นะ เทน้ำใบเตยลงไปในหม้อพร้อมกับส่วนผสมอื่นๆเลยค่ะ คนคนคนจนกระทั่งแป้งข้าวโพดละลาย นำส่วนผสมขึ้นตั้งไฟอ่อนแล้วกวนบ่อยๆ กวนตลอดเวลาได้ยิ่งดีเลยค่ะ กวนกวนกวนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนผสมข้นและเดือด ตอนนี้เริ่มข้นแล้วนะคะ กวนกวนกวนต่อไปค่ะ ใบเตยใครสีอ่อนสามารถหยดสีผสมอาหารเพิ่มลงไปได้นะ นี่ตอนนี้ส่วนผสมข้นขึ้นแล้วค่ะ เห็นเป็นรอยตะกร้อชัดเจนเลย แล้วก็เดือดแล้วด้วย ปิดเตานะจ๊ะ จากนั้นใส่เนยลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ไม่มีไม่ใส่ก็ได้ ใช้เนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ คลิปนี้ป้าใช้เนยเค็มของ Home Fresh ค่ะ ใส่เนยลงไป คนคนคนจนกระทั่งเนยเข้ากันดีกับส่วนผสมจ้า เทสังขยาที่ได้ลงไปในชามอีก1ใบค่ะ ไม่แนะนำให้ทิ้งไว้ในหม้อใบเดิม เพราะว่าความร้อนที่หลงเหลืออยู่ในหม้ออาจจะทำให้สังขยาเนี่ยแห้งเกินไปได้ ปิดด้านบนของสังขยาด้วยถุงแกงค่ะ แปะแปะแปะลงไปบนสังขยาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้หน้ามันแห้ง ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นเสร็จแล้วเดี๋ยวก็กินได้เลยจ้ะ ถ้าลดแป้งข้าวโพดลงเหลือ 30 กรัม เขาจะได้ความข้นหนืดประมาณนี้นะคะ อันนี้คือยังร้อนๆอยู่นะ เดี๋ยวตั้งทิ้งไว้จนเย็นเขาจะข้นขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะ ชอบข้นมากข้นน้อยยังไงปรับปริมาณแป้งข้าวโพดที่ใช้เอานะจ๊ะ กลับมาที่ขนมปังที่อบไว้ค่ะ นำขนมปังมาเสียบด้วยไม้ ไม้อันนี้เป็นขนาด 6 นิ้วนะคะ ซื้อมาจากตลาดแถวบ้านเลยค่ะ ป้าจะเสียบขนมปัง 3 ชิ้นต่อไม้ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นหรือไม้จิ้มฟันนะคะ จุ่มสีผสมอาหารสีน้ำตาล จากนั้นนำมาขีดบนขนมปัง ทำให้ดูเหมือนรอยไหม้จากการปิ้งลูกชิ้นย่างลูกชิ้นจ้า เสร็จแล้วก็นำไปเสิร์ฟคู่กับตัวสังขยาใบเตยได้เลยนะจ๊ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวถัดมานะคะ มาดูวิธีการนวดขนมปังด้วยเครื่องนวดกันบ้าง เครื่องนวดที่ป้าใช้วันนี้เป็นเครื่องนวดแบร์ขนาด 5 ลิตรนะจ๊ะ ใครอยากได้ลิงก์อยู่ในช่องคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็สูตรที่ใช้ในเครื่องนวดตัวนี้นะคะ ป้าใช้สูตรเดียวกับสูตรนวดมือ แต่ว่าเพิ่มปริมาณทุกอย่างเป็น 3 เท่า เพราะว่าถ้าแป้งน้อยเกินไปเดี๋ยวมันจะนวดไม่ไป สูตรป้าใส่ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์แล้วก็ใต้คลิปนะคะ กดไปดูได้เลยสำหรับสูตรที่ใช้ในการนวดด้วยเครื่อง ใส่ของแห้งลงไปก่อนค่ะ แป้งขนมปัง เกลือ เปิดเครื่องผสมให้เข้ากันนะ น้ำตาลทราย แล้วก็ยีสต์ การใช้เครื่องนวดป้าจะทำแบบว่าผสมของแห้งก่อน แล้วค่อยเทของเหลวลงไปนะคะ จะไม่ได้ทำแบบผสมยีสต์กับน้ำตาลลงไปในนมนะจ๊ะ จากนั้นเทของเหลวลงไปค่ะ นั่นก็คือนมสด ตัวนมป้าแช่เย็นมาจนกระทั่งเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ รวมถึงโถตีเนี่ยป้าก็แช่เย็นมาเช่นกันค่ะ เนื่องจากว่าการนวดด้วยเครื่องเราจะนวดค่อนข้างนาน ส่วนผสมภายในหลังจากนวดไปเนี่ยมันอาจจะเกิดความร้อนได้ค่ะ ดังนั้น ถ้าส่วนผสมมันร้อนยีสต์มันจะทำงานได้เร็วเกินไป เราจึงใช้นมเย็นและโถเย็นๆช่วยชะลอการทำงานของยีสต์นะคะ ใครมีเจลเย็นจะเอามาพันรอบโถด้วยก็ได้ ค่อยๆเทนมใส่ลงไปจากนั้นตามด้วยกลิ่นวานิลา เปิดเครื่องนวดไปนะคะ ป้านวดทั้งหมด 45 นาที หรือจะนวดครั้งละ 15 นาทีก็ได้ค่ะ เมื่อครบเวลาเช็คแป้งถ้ายังไม่โอเคก็เปิดเครื่องให้นวดต่อก็ได้แบบนี้นะ ตอนที่ป้าซื้อตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณ 1,800 นะคะ อาจจะแพงกว่าร้านอื่นเล็กน้อย แต่ว่าข้อดีคือปลั๊กไทย คู่มือภาษาไทย หน้าจอเป็นภาษาอังกฤษ ร้านอื่นถูกกว่านี้ก็มีแต่อาจจะเป็นภาษาจีน ปลั๊กจีนจ้า ราคาเครื่องแต่ละช่วงเวลาอาจจะแตกต่างกัน ยังไงเช็คราคากับทางร้านเองเนอะ ตอนนวดแป้งเสียงเขาก็จะดังนิดนึงนะ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ค่ะ เดี๋ยวเปิดลำโพงให้ฟังเสียงเต็มๆ เครื่องเขาจะนวดหยุดนวดหยุดเป็นจังหวะแบบนี้นะคะ ช่วงแรกแป้งอาจจะดูแฉะๆหน่อย ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าโอ๊ยมันดูแฉะไปป้า สามารถโรยแป้งขนมปังเพิ่มได้นะจ๊ะ เพราะว่าอย่างตอนนวดมือถ้าแป้งมันเหนอะหนะติดมือเรา เราก็เพิ่มแป้งลงไปนวดได้ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกัน หลังจากป้านวดแป้งมาประมาณ 15 นาทีแล้วค่ะ ป้าก็จะเติมเนยสดลงไปนวดกับแป้ง ในระหว่างนวดอาจจะหยุดเครื่องนะคะ แล้วคอยปาดแป้งที่ก้นโถเข้าไปด้วยก็ได้นะ เพราะว่าแป้งเนี่ยมันมักจะติดอยู่ที่ขอบๆแล้วก็ที่ก้นค่ะ ใช้พายยางช่วยปาดได้ จริงๆเขาจะมีรุ่นที่โถเป็นเทฟลอนด้วยนะคะ เวลานวดแป้งเนี่ยแป้งก็จะไม่ค่อยติดโถ ล้างทำความสะอาดง่ายกว่า แพงกว่ากันอยู่นิดหน่อยนะคะ ป้างกนะ ป้าก็เลยเลือกแบบโถธรรมดามา ไม่ได้เลือกแบบเทฟลอน แป้งที่เห็นอยู่นี้นวดมาแล้ว 30 นาที ลองจับๆดึงๆดูจริงๆก็เริ่มที่จะโอเคแล้วนะคะเนี่ยก็ไม่ได้ติดมือแล้วนะ แล้วก็แป้งก็ดูเนียนขึ้นแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวป้าจะนวดต่ออีกสัก 15 นาทีจ้า ป้าลองจับแป้งดูแล้วแป้งยังไม่ร้อนนะคะ แต่ถ้าใครนวดๆไปแล้วแบบอากาศรอบข้างมันร้อนมากอะค่ะ จับดูแล้วแป้งโถมันออกจะอุ่นๆร้อนๆหน่อย สามารถนำไปแช่ตู้เย็นสักพักแล้วค่อยนำออกมานวดต่อได้นะ คืออย่างนี้ค่ะ ถ้ายีสต์ทำงานไวเกินไป ทำงานดีเกินไป หรือว่าบางครั้งเราหมักแป้งนานเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ขนมปังของเรามีกลิ่นยีสต์ค่อนข้างแรง คือขนมปังมีกลิ่นยีสต์มีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้ายีสต์ทำงานดีเกินไปหรือหมักแป้งนานเกินไปกลิ่นยีสต์มันก็จะแรงกว่าปกติ รวมถึงขนมปังที่ได้เนี่ยมันอาจจะมีโพรงด้านในนะคะ หน้าขนมปังมันก็อาจจะเหี่ยว หรือว่าอบเสร็จแล้วขนมปังมันอาจจะแบบย่นๆยุบตัวลงอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ป้านวดแป้งมาทั้งหมด 45 นาทีแล้ว ลองขึงเป็นฟิล์มดู สวยอยู่นะคะเนี่ย แป้งเนียนนุ่มไม่ติดมือด้วยดูสิ ถ้าถามความรู้สึกป้า ป้าค่อนข้างแฮปปี้กับเจ้าเครื่องนวดตัวนี้เลยนะคะ หลังจากนวดแป้งได้แบบนี้แล้ว นำแป้งมาจับรวบนะคะ ให้มันเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ ดึงแป้งไปข้างหลังนะ ไปรวมกันที่ด้านหลัง เราก็จะได้เจ้าแป้งก้อนกลมๆมา เดี๋ยวป้าจะแอบใช้เนยทาด้านในโถนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวป้าจะหมักแป้งในโถนี้เลย แป้งจะได้ไม่ติดโถจ้า ตัวใบพัดด้านในป้าดึงออกนะตอนที่พักแป้ง วางแป้งลงไปในโถ ปิดฝา ฝาอันนี้มากับตัวเครื่องเลยนะคะ กดปุ่มเลือกฟังก์ชันพักแป้ง เขาจะขึ้นมาว่าให้พัก 1 ชั่วโมงครึ่งใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวป้าจะกดลดเวลาลงนะคะ พักสัก 40 นาทีดูก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้ที่ก็เดี๋ยวค่อยเพิ่มเวลาเอาทีหลังได้ จากนั้นกดปุ่มสตาร์ทให้มันทำงาน แล้วก็ตั้งทิ้งไว้อย่างนี้เลย อันนี้เพิ่งจะ 21 นาทีเองค่ะ มาดูแป้งนี่ฟูฟ่องสวยงามขึ้นเป็น 2 เท่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พอค่ะ นำแป้งออกมาได้เลย ระยะเวลาที่ใช้พักแป้งอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นกับสภาพอากาศด้วย เมื่อแป้งขึ้นแล้วขั้นตอนที่เหลือทำเหมือนขนมปังนวดมือได้เลยค่ะ นั่นก็คือนำไปชกไล่ลมแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆนะจ๊ะ ตัวแป้งอันนี้ใช้ 3 เท่า ดังนั้นเนี่ยจะตัดเป็นขนมปังก้อนกลมๆเล็กๆได้ทั้งหมด 63 ก้อน ก้อนหนึ่งหนักประมาณ 11 กรัมค่ะ ถ้าใช้เครื่องต้องทำแป้งเยอะขึ้น 3 เท่าจากสูตรนวดมือ ดังนั้นตัวสังขยาใบเตยก็ต้องเพิ่มขึ้นมา 3 เท่าด้วยนะจ๊ะ เอาสูตรที่ป้าลงไว้ให้ตอนนวดมือเนี่ย คูณด้วย 3 จ้า งงไหมอะ ยังไงเดี๋ยวป้าใส่สูตรของเจ้าสังขยาที่เพิ่มขึ้น 3 เท่าไว้ให้ในช่องคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ เพิ่มแค่ปริมาณนะ แต่ว่าขั้นตอนทุกอย่างทำเหมือนเดิม ลืมให้ดูรูปอันนี้แป้ง2ก้อนนี้ตัดน้ำหนักเท่ากันแต่ขนาดไม่เท่ากัน เพราะอะไร เพราะว่าพักแป้งใช้ระยะเวลาต่างกันค่ะ ฝั่งซ้ายพักค่อนข้างนานนะคะ เนื้อขนมด้านในเป็นโพรงแล้วก็หน้าเขาจะย่น ในขณะที่ฝั่งขวายังดูตึงสวยดีอยู่ ถ้าเกิดว่าพักแป้งน้อยเกินไปก็มีผลนะ ขนมปังมันอาจจะไม่ขึ้นฟูเท่าที่ควร แล้วก็อาจจะแข็งกระด้างไม่ค่อยนุ่มค่ะ คือขนมปังเนี่ยจริงๆก็ค่อนข้างยากไม่ง่ายเลยนะ ครั้งแรกไม่สำเร็จพยายามต่อไปนะไอ้มดแดงสักวันต้องสำเร็จค่ะ ป้าก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องขนมปังเหมือนกันนะจ๊ะสารภาพตรงๆเลย ไม่เก่งสักอย่างแหละ พูดเก่งอย่างเดียวจริงๆ ถ้าจะทำขายนะคะ ก็แบ่งสังขยาใส่กระปุกค่ะ กระปุกจะใช้เป็นสัก3ออนซ์หรือ4ออนซ์ก็ได้ แล้วก็ขนมปัง3ลูกหรือ1ไม้แบบนี้นะจ๊ะ นี่คือ1เซตหากล่องใส่ก็ขายได้แล้ว ขนมปังที่เห็นอยู่นี้ได้มาจากวิธีการนวดมือนะคะ อาจจะไม่ได้นุ่มนิ่มที่สุดในโลก แต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะ ก็กินอร่อยอยู่ บางคนชอบขนมปังนิ่มๆ ยวบๆ ก็อาจจะใช้วิธีการผสมแป้งเค้กลงไปกับแป้งขนมปังก็ได้นะคะ ขนมปังที่ทำเสร็จแล้วป้าทดลองเก็บไว้นอกตู้เย็น1วันนะคะ ไม่เสียแต่ว่าหน้ามันก็จะดูเหมือนเยิ้มๆแฉะๆขึ้นจากเนย ตัวสังขยาใบเตยเก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้สัก 2-3 วันค่ะ เก็บนานกว่านี้ไม่ได้ทดลองไปเด้อ ป้าสังขยาตั้งไว้ทำไมดูเป็นก้อนๆ สามารถใช้ตะกร้อมือคนๆๆกวนๆๆเขาแบบนี้ได้นะคะ เขาก็จะกลับมาดูเนียนสวยขึ้น ถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบค่ะ ป้าคิดต้นทุนวัตถุดิบจากสูตรนวดมือนะคะ แป้งขนมปัง 4 บาท 75 สตางค์ แป้งขนมปังร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขาย แมคโครมีขาย น้ำตาลทราย 60 สตางค์ นมสด 4 บาท 50 สตางค์ ยีสต์ 1 บาท เนยสด 1 บาท 69 สตางค์ เกลือ 25 สตางค์ กลิ่นวานิลา 1 บาท แป้งที่โรยเพิ่มตอนนวดแป้ง เนยที่ใช้ทาชามตอนพักแป้ง เนยที่ทาบนขนมปังหลังอบ สีผสมอาหาร นมที่ใช้ทาขนมปังก่อนอบ ป้าตีรวมกันไปที่ 7 บาท รวมต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตรสำหรับขนมปัง 21 ก้อนเล็กแบบในรูปจะอยู่ที่ 20 บาท 79 สตางค์ ทำขนมปังได้ 21 ก้อน ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อขนมปัง 1 ก้อนจะอยู่ที่ 99 สตางค์ ถ้าเสียบไม้แล้ว 1 ไม้มี 3 ลูก ต้นทุนวัตถุดิบขนมปังจะอยู่ที่ 2 บาท 97 สตางค์ ไม้เสียบลูกชิ้นตีไป 25 สตางค์ค่ะ รวมกัน 3 บาท 22 สตางค์ต่อไม้ ต้นทุนวัตถุดิบสังขยาใบเตย ใบเตย 2 บาท น้ำ 1 บาท นมสด 14 บาท น้ำตาลทราย 1 บาท 80 สตางค์ แป้งข้าวโพด 2 บาท 40 สตางค์ เกลือ 25 สตางค์ เนย 3 บาท 38 สตางค์ รวม 24 บาท 83 สตางค์ สูตรนี้ใช้ได้กับขนมปัง 7 ไม้หรือ 21 ลูกนะคะ สังขยา 1 สูตรแบ่งใส่กระปุก 7 กระปุกเพื่อขนมปัง 7 ไม้เนาะ ต้นทุนวัตถุดิบสังขยา 3 บาท 55 สตางค์ กระปุกและฝาป้าตีไป 2 บาทนะคะ ตรงนี้เช็คราคาเองอีกทีนะ อันนี้เป็นราคาโดยประมาณ รวม 5 บาท 55 สตางค์ต่อ 1 กระปุก ถ้าจัดเป็นเซตเป็นขนมปัง 1 ไม้หรือ 3 ลูก สังขยา 1 กระปุก ต้นทุนรวมกันนะคะ 8 บาท 77 สตางค์ ยังไม่รวมค่ากล่องใส่นะ ใครใช้กล่องราคาเท่าไหร่บวกเพิ่มเข้าไปด้วยค่ะ สมมุติกล่อง 2 บาทก็เท่ากับว่าต้นทุนเนี่ยอยู่ที่ 10 บาท 77 สตางค์อะไรแบบนี้นะคะ แต่ต้นทุนตรงนี้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุง ค่าจิปาถะอื่นๆนะ แล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันแนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกทีค่ะ หลังจากคิดทุกอย่างรวมกันเรียบร้อยแล้ว บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งเป็นราคาขายได้เลยค่ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ